ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กับตัวแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงทะยานทันใจนะครับ จากธนาคารไทยเครดิต อัตราดอกเบี้ย สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้น รับดอกเบี้ยทันทีณวันฝาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ถ้าตลอดแคมเปญนะ สิบสอง เดือนนะครับ ไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำทันใจที่มีระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สามารถที่จะรับดอกเบี้ยณวันที่ฝากและสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องรอครบกำหนด สิบสอง เดือนนะครับ สิทธิประโยชน์และเป็นจุดเด่นของตัวแคมเปญนี้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ให้ผู้บริการให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่องเอ่อฝากเมื่อครบกำหนดนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทนะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ แล้วก็ต้องฝากให้ครบ สิบสอง เดือน การจ่ายดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับ และหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้น สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับ หรือนำเงินมาฝากเพิ่ม หลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับ และจะคำนวณดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับ และหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไป สามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับ แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับ เงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชี หรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้น กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือน หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับ หลังหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ ตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไป รวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคาร ทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่ พ้นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นนะครับ เอกสารการเปิดบัญชีนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับแล้วก็ หมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้นสองธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคารสาม อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมอื่นๆเป็นไปตามประกาศและระเบียบที่ธนาคารกำหนด สี่ เงินฝากที่รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยรับ สามพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ได้รับไปเลยนะ คราวนี้อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก ห้าร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมาพบกันในทุกๆวันนะครับ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆ มาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นติดตามรับชมกันได้เลยนะ ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อ แล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคาร อย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม